สบายดีทุกคนมาพบกับดาลีผู้สาวลาวเหนือเช่นเก่าเช่นเคยอ่ามื้อนี้พอดีลีมีโอกาสได้ตื่นแต่เช้าเนาะลีก็เลยว่าสิพา เอฟ ซี ทุกทุกคนไปออกกำลังกายในตอนเช้ากัน ไปสูบอากาศบริสุทธิ์ในตอนเช้าเนาะในช่วงที่เข้าฤดูหนาวเนาะว่าสิเป็นแบบใดเอาเป็นว่าลีสิพาทุกคนไปออกกำลังกายกันเด้อมื้อนี้
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาหกโมงตอนเช้าเนาะพอดีออกเฮือนพร้อมพ่อเลยวันนี้เขาสิไปออกกำลังกายกันเด้อพอดีตื่นมาตอนห้าโมงเช้าแล้วนอนบ่หลับเนาะก็เลย เปลี่ยนเครื่องไปออกกำลังกาย เอาอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้ากัน ตอนนี้เรากำลังขี่รถเข้าไปในเมืองเนาะเพื่อที่จะไปแล่นออกกำลังกาย อากาศตอนนี้ถือว่าโอเคทุกคนพอดีอยู่บ่หนาวหลายแล้วก็บ่ร้อนเนาะอากาศเริ่มเข้าฤดูหนาวจะเย็นๆแด่อากาศดีตอนเช้าๆอากาศดีอากาศสดแฮงเนี่ยทุกคนยังบ่ค่อยมีคนเที่ยวทางเนาะเพราะว่ายังเช้าตอนนี้เวลาหกโมงสามสิบห้าแต่ว่าโมงนี้จะไหวนิดนึงนะปกติแม่นหกโมงสามสิบเนาะแต่ว่าโมงนี้จะไหวห้านาทีรถรถโมงจะไหวเนาะบอกได้เลยทุกคนว่าอากาศตอนนี้ดีแฮงนี่ตอนนี้เรากำลังจะเข้าครัวครัวที่ชินเคยอันนี้จะเป็นพระธาตุม่วงตอนนี้จะเป็นวัดใจกลางเมืองทุกคนวัดวิสุทธิ์เนาะเดี๋ยวลีจะเอารถไปฝากไว้ที่บอนหับฝากรถอยู่ที่ตลาดเช้าเนาะพอดีลีสิได้เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าตลาดเช้าให้ เอฟ ซี ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกัน ทุกคนตอนนี้เรามาฮอดบอนฝากรถแล้วเนาะเดี๋ยวเรากำลังเอารถเข้าไปฝากคนบรรยากาศตอนเช้าเรามาจอดฝากรถแล้วเนาะจะไปฝากรถอยู่ในวัดทุกคนบรรยากาศตอนเช้า ที่เก่าที่เดิมทุกคน ทุกคนเบิ่งเด้อนักท่องเที่ยว มาเที่ยวเช้าแฮงเนาะ น่าจะตักบาตรแล้วบ่ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ประมาณ เจ็ดโมงยังนะทุกคน เจ็ดโมงเช้า ดีมาเจอ ตาโชไอจั่วกำลังใส่บาตร วิธีตักบาตรข้าวเหนียวอยู่ที่หลวงพระบาง ตอนนี้ เรากำลังแล่นอยู่ เส้นแคมคานเนาะ อากาศดีแฮะ นี่ทุกคนตัวนี้จะเป็นน้ำคลองแม่น้ำคลอง เชื่อมต่อกับน้ำคานเนาะ จะเป็นน้ำสองสีไปสิทุกคนเห็นบ่ วิถีชีวิตของคนหลวงพระบางทุกคน ตัวนี้จะเป็นเหือเนาะ ทุกคนต้นโพ ที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่ลีเห็นมาเนาะ นี่ พากยังบ่ได้เธอเด้อทุกคน <laughs> เมื่อย แล่นนะหอบ นี่มัน อ่ะทุกคน ตอนนี้ ตาลีบ่ฮู้ว่าไปถึกหยังเนาะ แพ้อากาศนะทุกคน ตื่นเช้ามาค่ะอากาศหนาวหน้าเย็นหลายเนาะ มักคันคายนี่ ตาโปไปแล้วหนึ่ง <laughs> ทุกคนเลย แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ไก่หัวใจอยู่ ตอนนี้เราก็ ย่างมาฮอดเขตใจกลางเมืองหลวงพระบางแล้วเนาะเป็นน้ำพุ โอ้สุดยอดเลยทุกคนเลย บรรยากาศตอนเช้า กับการออกกำลังกาย ของเรา นี่ทุกคน เดี๋ยวลีสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งไปชมตลาดสดเนาะตลาดตอนเช้า ของอ่าอยู่ที่นครหลวงพระบาง เดี๋ยวลีท้ายให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อว่า อ่าสินค้ามีหยังแด่ เดี๋ยวนี้เรากำลังย่างเข้าไปในซอย ในฮอมแบบนี้นะทุกคน จะมีหลายฮอมหลายทางเข้าเนาะ พอดีมาออกกำลังกายเลยก็เลยว่าถือโอกาสถ่ายบรรยากาศตอนเช้า การดำรงชีวิตการใช้ชีวิตของอ่าสาวหลวงพระบางให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ก็มีหลายๆคลิปเนาะลีลีเคยลงไปแต่ว่าลีอยากลงอีกเผื่อผู้ที่ยังบ่ทันเห็นเนาะสิได้เบิ่งได้ชมไปพร้อมๆกัน แตกหัวมากเลยทุกคนเลย
ซื้อไปไว้เลย ป้าสามสี่คนแล้วทำเป็นอีนู่นนะยังว่ามีบ่เอา
อยู่พุ่นคือบักใหญ่บ่ซื้อได้บ่เอา ใหญ่สูง
ไม่เกินมาซื้อแดง
มักตุ่มโลด
เห็นเลย เอาสองตัวนี่ซะสองตัว
อ่าและมาฮอดตอนนี้ก็คือเป็นร้านที่ ลีมักที่สุดเนาะทุกคนที่มาทุกครั้งแล้วต้องได้มาซื้อ ตัวนี้จะเป็นเมนู ซุปมะเขือคืนทุกคน มีมะเขือคืน มักปีเนาะลีก็บ่รู้ว่ามักปีอยู่ที่ไทยเพิ่นเอิ้นว่าแบบใด แล้วก็ยังมีลาบเทา เอาะเทาเนาะ เอาะเทานี่เป็นเมนูที่แม่มักลีก็เลยว่าซื้อไปฝากแม่ แล้วก็เป็นเมนูที่ลีก็มักคือกันเนาะก็เลยว่าซื้อไปกินนำแม่เป็นข้าวเช้าเนาะบอกแม่ไว้ว่าอย่าฟ้าวกินข้าวเช้าเด้อบอกไว้ก่อนออกมาเนาะว่าเดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยวสิซื้อของกินไปกินสิซื้อข้าวต้มซื้อของกินไปกินนำกันเด้อ พอดีถ่ายไปแล้วเห็นสองอ้ายน้องเพิ่นเนาะเป็นตาฮักตาแพงแรงทุกคน มาเปิดร้านขายเครื่องช่วยแม่แต่เช้าเนาะผู้น้อยๆก็เป็นตาแพงแรง และแล้วเราก็มาฮอดรถของเราแล้วเนาะเพราะว่าเราฝากไว้เราก็มาเอารถเพื่อสิได้กลับบ้านกัน และก่อนที่จะกลับบ้านเราก็มาแวะร้านประชานิยมร้านดังเนาะเป็นร้านกาแฟ ร้านข้าวเปียกข้าวหรือว่าข้าวต้มเนาะในตอนเช้าจะมีหลายๆอย่างเลยเนาะให้เราได้ได้กินได้ชิมกันเนาะมีกาแฟโบราณมีอ่าหลายอย่างเลยทุกคนอยากให้ทุกคนที่มาได้มาลองชิมเบิ่งเด้อทุกครั้งที่ตอนเช้าลีตื่นลีจะมาเนาะบ่พลาดเลยร้านนี้ลีก็ได้มาซื้ออ่าข้าวต้มหรือว่าเป็นข้าวเปียกข้าวเนาะไปกินกับแม่เพราะว่าแม่เพิ่นมักกินข้าวเปียกข้าวนี่ลีก็ซื้อสองถุงลีกับแม่คนละถุงเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ล่ะ เอาตอนมากินวะ ไปใส่ข้าวเปียกแพนด้า ดาดา ดาดา ข้าวเปียกคนน่าแซ่บแม่ ข้าวเปียกภาษานิยม
เป็นนิสัยโอเค
ข้าวเปียกร้านประชานิยม ว่ากินบ่หมดติ โลไล่ไก่ เป็นโลครึ่งหนึ่ง ล้นถ้วยเลย ชิมก่อน ของโปรด ซามะเขือ มีฮอดโนอันใส่เป็น หัวใหญ่เติบ ซามะเขือซามะเขือ อันนี้ข้าวเปียก <coughs> ซามะเขือ ข้าวเหนียวร้อนๆนี่ กินดู ชิมดูว่าอีแซ่บอ่ะ เจ้านี่นะ
นี่บ่อิ่มบ่อิ่ม ลาบนี่อิ่ม
ว่ะ อืม อืม แซ่บอยู่ เจอข้าวมันจูนแซ่บกว่า
อืมตาติดจางไปกิน บ่จาง
หนัวแล้วเนาะ
อืม
แบ่งไว้กับเขาเลยเขายัง กินช่วยกัน ไปยังมาแต่เช้าอีก
นี่มันเป็นไส้
เขาต้องหยุดอีพอเด้อตื่นก่อนเจ้าอีกแหละแต่ละมื้อ
อืม นี่นอนหัวค่ำ
อือตื่น
บ่แม่นยามเพิ่นนอน
เจ็ดแปดโมงเข้าไปนอนอ่ะ
อืม ตื่นมาก็ไปค้างฮอดเขา
เดี๋ยวแค่เต็มรถต่อเพิ่มกูอืม
เขาเฝ้าไปเอาแพง
เผาโลโล
พอดีมันยังทอกคน
ออกเผา กินข้าว เอิ้นคนข้างบ้านกินข้าวนำ
อ่าและคลิปของเราก็ถือว่าเป็นคลิปง่ายๆสบายๆเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะอ่าลีก็สิได้ขออนุญาตกินข้าวแล้วก็สิได้ไปอาบน้ำสระผมกันก่อนเนาะเพราะว่าหัวแล้วก็คิงนี่เปียกแห้งเลยเพราะว่าออกกำลังกายมื้อเช้าเนาะอ่าก่อนที่จะจากจะลากันไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมกดติดตามไว้เด้อทุกคน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ดาลีสาวลาวเหนือสิได้ขอลาไปก่อนเด้อสบายดี